การทำความเข้าใจกลิ่นอโรมา
ฉันอยากเอานี่ให้เขาจังเลยอะอ่ะนี่อา
ขอบคุณครับ
อาปอก <laughs> อร่อยไหมจ๊ะ ถ้าเราไม่เสียบ้านไปคงเลี้ยงเนื้อเธอไปแล้วไม่ใช่หมู
ที่รักไหนคุณเคยบอกว่าสำหรับคุณหมูดีกว่ายังไงล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ว่าแล้วเชียวยังเด็กแต่ป๋า
นี่ วางลงเลยนี่ยะ
อืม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 
วางลงเลยนะยะเจ้ากระหยองไม่ใช่แค่ซุ่มซ่ามนะแต่เกรดก็ยังกับเศษอะไรที่ครูเผลอทำหล่น
แม่คะเรื่องนั้นไม่เห็นต้องเล่าเลยอะ
ได้ยินว่าเธอเป็นที่หนึ่งของฉันเหรอ ยังไงก็ช่วยพากันติวช่วยดูแลจูกยองได้ไหม
ได้ครับ
แต่ก็ ไม่ใช่ติวกันสองคนอยู่กันเป็นกลุ่มตลอดเข้าใจไหม
ทำไมหนูต้องติวกับหมอนี่ด้วยอะ
คือว่า นี่ไม่ใช่ของเก๊หรอกนะผมขอลองใส่ได้ไหมครับ แค่อยากรู้ว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นไง
จูยัง
เย้ย
อยากจะได้ไหมล่ะ
พี่ครับจะเป็นพระคุณที่สุดเลยอะครับ
นี่เอาคืนมันเลยนะ
ไงเลิกเอาเท้าสกปรกมาจิ้มสักทีได้ไหมเนี่ย
ปล่อยฉันนะเฮ้ยนี่ปล่อย
เฮ้ยจะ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 เฮ้ย
ปล่อยสิปล่อย
นี่นี่เจ้าพวกโง่นี่ เออ วันนี้ซูโฮอุตส่าห์กินข้าวด้วยดังนั้นก็มากินข้าวกันเถอะ
ก็พี่เขาเอาเท้ามาจิ้มอยู่ได้อะ
จูยังปล่อยฉันนะ
เฮ้ยจะจะ
นี่อยากตายหรือไงหน่อยนี่อ๋อ
อะไรเล่าเนี่ย
โอ้สโลซบกันด้วย
จุกยอง กินข้าวได้แล้ว
เฮ้ย